เอ่อ พระอาจารย์คะ คำว่าทนทุกข์ที่อยู่ด้านหลังพระอาจารย์มีความหมายถึงอะไรคะ สาธุค่ะ
โอ้โหเป็นคำถามที่ใหม่จริงๆเนี่ยอยากจะถามอยากจะฟังตัวนี้แหละ
อย่างนี้คำถามดีมาก
ซูมซูม
ซูมหน่อยซูมหน่อย
ซูมมาที่ภาพนี้
ฟังตรงนี้ฟังหน่อยใช่ไหม ฟังอ่ะ
นะ
ไอ้อะไร
มนุษย์เราเนี่ยอยู่กับความทุกข์แล้วก็ทนอยู่กับทุกข์มันยาวนาน เป็นอเนกชาติอเนกภพ มือนี่เป็นสัญลักษณ์ของ มือผู้ มอบ มอบปัญญาให้กับเราคือหมายถึงพระพุทธเจ้า ปัญญามีนิดเดียวไม่ได้เยอะหรอกไม่หันอากาศ ถ้าเราทนทุกข์อยู่เอาไม่หันอากาศไปใส่ต้นทหาร ฮะ ก็จะทันทุกข์ถ้าทันทุกข์ก็จะไม่ทนทุกข์แต่ถ้าไม่ทันทุกข์ ก็ต้องทนทุกข์ต่อไป
สุดยอด
มีโยมท่านหนึ่งนั่งฟังเทศอยู่นั่งฟังเทศพระอาจารย์อยู่แล้วเขาก็ปิ๊ง ปิ๊งปริศนาธรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ จ้างศิลปินให้มาวาดภาพก็ได้ภาพออกมาลักษณะนี้ นะเป็นปริศนาธรรม